สวัสดีจ้าไอรินสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอออะไรเอ่ย นี่ใครเอ่ย ไออุ่น ดูผมไออุ่นแบบยาวเร็วมาก <laughs> มีไอรินบอกว่าน้องเป็นอะไร เหมือนนกอะไรนะ ใครบอกนะ พ่อบอกเนาะใช่ไอรินเนาะ พ่อบอกว่าผมน้องเหมือนนกหัวจุกเลย น้องค่อมได้แล้วน้องไปได้แล้วนะ
เอ้ย
<laughs> จ๊ะเอ ไออุ่น ไออุ่นเอ้ยไหวไอรินเอาลิงให้น้องดู คุณน่ะ มีเสียงด้วย โอ้โห ไออุ่นดีใจใหญ่เลยยิ้มยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่ <laughs> ยิ้มใหญ่เลย <laughs> เป็นลิงเลย เหมือนลิงกันเลยเนี่ย เหมือนลิงเจ๊กเจ๊กดื้อเหมือนลิงเลย เนาะ ดื้อเหมือนลิงเจ๊กเจ๊กเลย ใช่ไหม
แม่น้องเป็นหมี
น้องเป็นหมีอลินเป็นอะไรคะ
กินสตรอเบอรี่
เป็นสตรอเบอรี่ <laughs> เออ เออนะเออนะ จ๊ะเอ๋ ดูน้องกิ้งมาแต่ก่อนนอนอยู่ตรงนู้นนะ ตรงที่นอนหนู โอ้ เสียงดีแท้ ไออุ่นเอ้ย ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่ฮะ เอละตื่นแล้ว เอ้ยกัน <laughs> เอาเอา โอ้โห เอ้ยเต้นให้ดูน่ะ เต้นอะไรกันนะกึ๊บ หมุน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  <laughs> อ้าว ล้มเลย อะไรเอ่ย โอ้มีตุ๊กตาเยอะจัง ไออุ่นจะเอ๋น้องไงอลินจะไปนั่งบนทางบนหัวสิลูกก็จะลงมา น้องมองไม่เห็นหรอกเออ ไอรินไปนั่งข้างบนหัว <laughs> ดูน้องกิ้งมาทางนี้แล้ว น้องกิ้งมาแต่ก่อนนั่งอยู่ตรงนู้น นั่งเออนอนอยู่ตรงหมอนสีแดงนู่น แล้วน้องก็กิ้งมาจนถึงตรงนี้เลย
ที่ไพ่เหรอ
ใช่ สีฟ้าเลยไออุ่น จ้าเอ๊ะ สวัสดีค่ะ ไออุ่น เอ๊ะ <laughs> ไออุ่นโอ้ย อยู่ไหนโอ้ดูพี่อลินอุ้มตุ๊กตาเยอะจัง ว้าย อุ้มตุ๊กตาเยอะจังเลยพี่อลินนะฮะ โอ
ตัวเล็กอ้ยู่ไหนอ่ะ
หืม
ตัวเล็ก
ตัวเล็กแค่นั้นแหละพอแล้ว เยอะ เยอะแล้ว ตัวเยอะเยอะแล้ว ลิง <laughs> เฮ้ย อากาศินอนตื่นกันเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยตื่นเช้าแล้วเนี่ยเนาะ
แม่
ฮะ
พี่ก็ตื่นน้องก็ตื่น
เออ เออน้องก็ตื่นพี่
โอ้ส่วนน้องเป็นหมี
เออ เออ
พี่เป็นหมี
เออพี่ก็เป็นหมี น้องใส่เสื้อหมีวันนี้ พี่ลิน
ใจแค่สตรอเบอรี่
พี่ลินใส่เสื้อสตรอเบอรี่ โอ้ย มีหลายขนาดเลยเนาะสัตว์เลี้ยงเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงเยอะจัง <laughs> ไออุ่นเอ้ย เอ๊ะมุกมาเลยเหลียวมาเลย จ๊ะเอ
ขึ้น
อะจ๊ะเอ เอามาเร็วกิ้งมาเร็วกิ้งมากิ้งมา กิ้งมากิ้งมา พากันกิ้งมา <laughs> ไอรินก็อยากเป็นเบบี เห็นน้องกิ้งก็อยากกิ้งกับน้อง <laughs> เออ ว่าไอสาวนี่ เอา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  อะไรตัวอะไรกระดึกกระดึกมานี่ฮะ
ไอรินเอง
ไอรินเอง จ๊ะเอ๋ ไออุ่นกิ้งมาเลยไออุ่นนะกิ้งมา กิ้งมากิ้งมา
แม่ลินถึงไปตุ้มตุกแจ๊กแล้ว
ฮะ อะไรนะ ผูกหยูจัง ดูน้องดิเฮ้ย โอ้ตัวอะไรนี่
หมี
หนีเลย เอา <laughs> ดูน้องหัวเราะอลินน้อง เดี๋ยวน้องต้องแหงนมองอลินนะลูกอลินขยับลงไปนะลูก น้องจะมองไม่เห็นลูก โอ้เป็นอะไรอ้าหาวนอนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยง่วงเหรอ อ่ะง่วงเหรอจ๊ะ ง่วงเหรอจ๊ะเอ๊ะ ชอบคุยไออุ่นชอบคุยคุยด้วยโอเอะโอเอะเนาะไอลินเนาะ เอออย่าทับน้องนะลูก โอ้พี่ลินก็นอน เอานอนไปคนละทิศคนละทางเลย จ้า ว่ายังไง
นี่
โอ้เสียงดีขนาด ว่ายังไงเอ่ย นี่ลิงเจ๊กเจ๊กของพี่ไอรินนะ ลิงเจ๊กเจ๊กนะ พี่ไอรินอยาก เอาลิงมาหยอกไออุ่นเหรอ ฮะไออุ่นนะ ไออุ่นหิวนมหรือยัง หิวนมไหมเอ้าเอ้า พี่ไอรินทำอะไร ดูน้องมองไอรินนะ <laughs> ดูน้องมองไอรินเห็นยัง ฝนตกทุกวันเลย <laughs> ซักผ้าแบบไม่แห้งเลยเนาะไอรินเนาะเราซักผ้าเนาะ เก็บแล้วเก็บอีกเนาะฝนก็ตกทุกวันเลย วันนี้วันอะไร เขา วันนี้เขาทำบุญกันนะที่บ้านแม่อุ้ยเขาห่อข้าวฉากกันใช่ไหมวันนี้
แม่หนูก็ได้ไปด้วย
โอ้อยากไปวัดเหรอ อยากไปวัดกับแม่อุ้ยเนาะ เมื่อวานแม่อุ้ยโทรมาบอกว่าแม่อุ้ยจะไปวัด ไอรินไปนะแม่อุ้ยบอ
แม่ แม่อุ้ยโทรมาดินดื่มลินดี้เลยอ่ะ
เหรอ <laughs> ลืมเลยเหรอลูก
ยืมเอา
ไออุ่น
ใน กระเป๋าแม่เลยอ่ะ
แม่ก็ลืมเลย ไออุ่นจ้าไออุ่นน้อย พระเจ้าเอ๋ย ไออุ่นน้อย เอา <laughs> จิ้มแก้มน้อง ดูมือน้องสิ เมื่อวานน้องดึงผมตัวเองเพราะว่าผมมันยาวไปหรือเปล่าเอาน้องจะดึงผมอีกแล้วอย่านะอย่านะ อย่ากำผมตัวเองนะลูก เมื่อวานกำผมตัวเองร้องแง่แง่แง่เลยเนาะ ร้องอย่างแรงเลยอะ
จำผมตัวเองที่บ้านแล้วเหรอ
กำแรงมากแม่ก็รีบ ดึงออกเลยแกะมือออก แกะก็แน่นมากเลยนะมือน้องกำแน่นมาก <laughs> มือน้องกำแน่นเลย อะ
จมูก
จมูกไหนตา ตายาซีแกะไหนคิ้ว คิ้วหน้าผาก น้องหน้าเหมือนใคร
มันได้เหมือนไอดี
น้องหน้าเหมือนไอรินเนาะ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน จะ อ่ะสบายดีกัน สบายดีจ้าพูดเลยลูก
ได้ดีจ้า
สบายดีจ้า อ่ะไออุ่นสบายดีหน่อยแล้ว สบายดีหน่อยแล้ว
หูมา
จ้าเอ๋ย